ในคืนวันนี้เป็นคืนวันจันทร์นะครับ ก็เมื่อวานเราก็ได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันก็มี สันติสุขและมีความสุขนะครับพี่น้องที่ได้นมัสการพระเจ้าก็จะรู้ว่า นะครับชีวิตที่เรานมัสการพระเจ้านั้นเนี่ยจะแตกต่างจากชีวิตที่ไม่นมัสการพระเจ้าอย่างไรนะครับ ชีวิตที่เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะครับต่างจากชีวิตที่ไม่เรียนรู้พระวจนะพระเจ้าอย่างไร ครับพี่น้องเองก็น่าจะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ และก็หวังว่าพี่น้องเองจะ มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น นะครับ ในการที่เราจะ ขวนขวายแสวงหานะครับอย่างที่พระวจนะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงตรัสไว้นะครับว่า ผู้ที่ แสวงหาก็จะพบนะครับ ผู้ที่ขอก็จะได้แต่ส่วนมากแล้วเรามักจะใช้พระธรรมข้อนี้ ในเรื่องของการแสวงหาสิ่งที่เป็นความต้องการส่วนตัวของเรา นะเรามาใช้ประโยชน์ ส่วนตัวของเราแต่เราไม่ได้ทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ หมายถึงการที่เราทูลขอ ชีวิตฝ่ายวิญญาณทูลขอพระวิญญาณของพระเจ้า นะครับส่วนมากก็จะนำมา ใช้ว่าเนี่ยพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าจงขอแล้วจะได้เพราะฉะนั้นขอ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 อะไรครับ ขอไอ้สิ่งที่เป็นของโลกนะครับขอไอ้สิ่งที่ มันเกี่ยวกับเนื้อหนังนะครับ เราคิดอย่างนั้น ใช้ผิดครับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เป็นเรื่องที่เราทูลขอพระวิญญาณทูลขอชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับให้กับเราทั้งหลายเนี่ยนั่นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่พระองค์จะทรงโปรดให้เราได้ รับสิ่งเหล่านั้นนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราก็ ยังคงอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่102นะครับแล้วก็ยังอธิบาย นะครับหัวข้อ ข้อที่21ถึง27นะครับยังไม่จบ วันนี้เราคงจะต้องต่อในคำอธิบาย ในตอนนี้ด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับพี่น้องครับให้เราก้มศีรษะลงแล้วก็อธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะครับ สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่แท้จริง และเป็นพระเจ้าที่ดำรงพระชนอยู่ ตลอดเวลาเสมอ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ เป็นนิรันดรกาล พระองค์ทรงเป็นประถมและเป็นอวสาน พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาแก่เราซึ่งเป็นเพียงมนุษย์ที่ เกิดจากดิน ร่างกายเป็นดิน แต่จิตวิญญาณนั้นพระองค์ก็ได้ทรงไถ่ไว้เป็นของพระองค์ เราทั้งหลายมีคุณค่าก็เพราะว่าพระเมตตาของพระเจ้า ดังนั้นขอให้เราทั้งหลายได้ ยึดมั่นในพระองค์ ให้ความเชื่อข้าพระองค์นั้นได้จำเริญขึ้น ตามน้ำพระทัยพระเจ้า ให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นรักพระองค์มากยิ่งขึ้น พระองค์เจ้าเมื่อพระองค์ได้ทรงเริ่มต้นในสิ่งเหล่านี้แก่ข้าพระองค์แล้วก็ขอให้ข้าพระองค์นั้นไปถึง ให้ถึงที่สุดของความเชื่อศรัทธา ในพระเจ้า ขอได้ทรงโปรดอย่านำเราทั้งหลายเข้าไปสู่การทดลองแต่ขอเรา ทั้งหลายนั้นพ้นจาก สิ่งที่ชั่วร้ายทั้งปวง ขอบรรดาผู้ที่รักพระเจ้าและแสวงหาพระเจ้า ได้จำเริญขึ้นในสันติสุข และความจำเป็นปัจจัยต่างๆในโลกนี้อย่างที่ มีความสมบูรณ์ทั้งสิ้นเราขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานและมอบให้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ โอเคเรามาอ่านพระคำของพระเจ้าซ้ำอีกหน่อยนะครับแล้วก่อนที่เราจะต่อในเรื่องนี้ตั้งแต่ข้อที่21ถึง27นะครับ เพื่อมนุษย์จะประกาศพระนามของพระยาเวห์ในซิโยนและกล่าวสรรเสริญพระองค์ในเยรูซาเล็ม ขณะเมื่อชนชาติทั้งหลายมาชุมนุมกันทั้งบรรดาราชอาณาจักรเพื่อนมัสการพระยาเวห์ พระองค์ทรงทำให้กำลังของข้าพเจ้าอ่อนลงกลางทางและทรงย่นวันเวลาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าว่าข้าพเจ้าทูลว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขออย่าทรงนำข้าพระองค์ไปเสียในกึ่งกลางแห่งวันเวลาของข้าพระองค์เพราะปีเดือนของข้าพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ ในกาลก่อนพระองค์ทรงวางรากฐานของแผ่นดินโลก และฟ้าสวรรค์เป็นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์สิ่งเหล่านี้ จะพินาศแต่พระองค์จะทรงดำรงอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่ม พระองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เหมือนเสื้อผ้าและมันก็สิ้นไปแต่พระองค์ทรงเหมือนเดิมและปีของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด นะ ผมอธิบายพี่น้องใน หัวข้อนะครับที่จับหัวข้อในข้อ27ที่บอกว่า พระเจ้าทรงเหมือนเดิมพระองค์ทรงเหมือนเดิม ซึ่งในข้อที่26ก็บอกว่าพระองค์ทรง เปลี่ยนแปลงสิ่งทรงสร้างทั้งหมดแต่พระองค์ยังทรงเหมือนเดิมนะสิ่งเหล่านี้จะพินาศไปแต่พระองค์ยังทรงดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจับหัวข้อที่จะหนุนใจพี่น้องในเรื่องของการที่ บอกว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นองค์นิรันดร์และก็พระองค์มีสภาวะอย่างไรผมก็อธิบายพี่น้องไปบ้างแล้วนะครับในครั้งที่แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อนะครับ ในเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ว่า พระเจ้านั้นทรงเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องครับเมื่อพระเจ้าทรงเปิดเผยความรู้เกี่ยวกับพระองค์ ความรู้เกี่ยวกับพระองค์นะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเปิดเผยความรู้เกี่ยวกับพระองค์ถึงแม้ว่าเราไม่รู้ทั้งหมดแต่ก็เป็นความรู้ที่จำเป็น สำหรับเรา ที่จะรู้จักพระองค์และทำให้เราทั้งหลายนั้นไว้วางใจในพระองค์ได้ นั้นความจริงทั้งหมดที่พระเจ้าทรงเปิดเผยเกี่ยวกับพระองค์นั้นแล้วนั้นนะครับ เราทั้งหลายก็ไม่ควรเพิกเฉย นะครับความจริงที่พระเจ้าทรงเปิดเผยนั้นนะครับทั้งส่วนมากทั้งหมดนั้นก็อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า นะครับอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าทรงให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไรเป็นพระเจ้าแบบไหนอย่างไรนะครับตามเรื่องราวต่างๆตามคำตรัสของพระเยซูคำสอนของพระเยซูนะครับบรรดาบุคคลที่อ่านพระวจนะของพระเจ้าใส่ใจพระวจนะของพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องสามารถที่จะ รู้ถึงพระลักษณะของพระเจ้าได้นะครับซึ่งอันนั่นเป็นความจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สิ่งเหล่านั้นแล้ว เราไม่ควรเพิกเฉย นะครับหมายความว่าเราพูดง่ายๆก็คือว่าไม่ควรเพิก เฉยต่อพระวจนะของพระเจ้าที่ทำให้เรารู้จักพระเจ้านะครับเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเราจะได้เข้าไป ถึงสถานที่อันสุขและสงบของพระองค์ พี่น้องครับมนุษย์เนี่ยนะครับพี่น้องครับผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะ มนุษย์เนี่ยเกิดมาแล้วก็วุ่นวายกับชีวิต แล้วก็ ไม่ว่าจะจนหรือจะรวยขนาดไหนก็ตามแต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าคนเหล่านั้นไม่มีความสุขและสงบที่แท้จริงหรอกครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยนะว่าเราจะได้อะไรในโลกนี้นะที่จะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตไม่มีหรอกครับ นะครับ มันพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า แม้ว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหนก็ตามแต่สุดท้ายก็ฆ่าตัวตายได้ นะครับด้วยกระสุนเม็ดเดียวเองนะครับ ด้วยการผูกคอตาย ด้วยกินยาตายอะไรก็ตามแต่ที่เขาถนัดอยากจะฆ่าตัวตาย ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขายากจน ผม ให้พี่น้องสังเกตอย่างนี้นะมีมนุษย์สักกี่คนครับพี่น้องครับ ที่ฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่มีอะไรจะกิน พี่น้อง ลองนึกดูนะ มนุษย์ในโลกนี้ มีกี่คนครับที่ฆ่าตัวตายเพราะไม่มีอะไรจะกิน ผมไม่เคยได้ยินข่าวพวกนี้นะ ยากจนไม่มีอะไรจะกินผมไม่เคยได้ยินข่าวพวกนี้ว่าคนเหล่านั้นฆ่าตัวตายเพราะสิ่งนี้นะครับแต่ว่า ผมเห็นว่าคนที่ฆ่าตัวตายนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องบางเรื่องในชีวิตหรือหลายเรื่องในชีวิตซึ่งทำให้เขาไม่มีความสุขในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับพี่น้องครับ ไม่มีใครฆ่าตัวตายเพราะยากจนแต่ฆ่าตัวตายเพราะ เหตุอันอื่นปัจจัยอันอื่น เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ทำให้มนุษย์นั้นมีความสุขได้ในโลกนี้ ไม่มีอะไรรับประกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาที่จบการศึกษาสูงๆก็ตามแต่นะครับหรือจะมีชีวิตที่มีรวยล้นฟ้าก็ตามแต่ไม่มีใครที่จะมีความสุขอันเนื่องมาจากสิ่งเหล่านั้นได้ ดังนั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสนั้นบอกว่าผู้ที่มาหาพระองค์นั้นเนี่ยพระองค์จะประทานสันติสุขให้เนี่ยจึงเป็นสิ่งพิเศษ นะครับจึงเป็นความสุขพิเศษ นะครับที่โลกนี้ไม่อาจให้ได้แล้วก็มนุษย์ไม่อาจที่จะหามาได้ นะครับหรือแลกมาได้ด้วยปัจจัยอะไรต่างๆก็ตามแต่ที่มีโลกนี้เพราะฉะนั้นความจริงของพระเจ้ามีอยู่ในพระวจนะของพระเจ้านั้นความจริงเกี่ยวกับพระองค์นั้นเรายิ่งรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นเรายิ่งเข้าใจและในความจริงของพระองค์มากยิ่งขึ้นพี่น้องจะมีจิตใจที่สุขและสงบมากยิ่งขึ้นนะครับในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งสันติสุขของเราครับพี่น้องครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งทรงสร้างนะครับใดๆก็ตามแต่ที่พระเจ้าสร้าง หรือจะเป็นพระวจนะหรือจะพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ก็จะช่วยให้เรารู้ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าแบบไหน นะครับสิ่งทรงสร้างเราเรียนรู้จักพระเจ้าจากสิ่งทรงสร้างได้เราเรียนรู้จักพระเจ้าจากพระวจนะของพระเจ้าอันนี้เป็นหลักอยู่แล้วและก็เราก็เรียนรู้จากพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์เองได้ทรงสำแดงพระบิดาแล้วอย่างที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่าพระองค์นั้นได้ทรงสำแดงพระบิดาแล้วให้รู้จักเหมือนกับที่ฟิลิปใช่ไหมครับ ทูลกับพระเยซูบอกว่าขอให้ข้าพระองค์ได้เห็นพระบิดาข้าพระองค์ก็พอใจแล้วแต่พระเยซูบอกว่าเราอยู่กับท่านมา3 ปีเนี่ยท่านยังไม่รู้จัก เราอีกหรือท่านยังไม่รู้จักพระบิดาอีกหรือเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ทรงสำแดงพระบิดา คนที่ติดตามพระเยซูใกล้ชิดพระเยซูนะครับเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าจะรู้จักพระบิดาเรารู้จักพระบิดาไม่ใช่เพราะเรารู้จักลักษณะรูปร่างหน้าตาของพระบิดาแต่เรารู้ถึง เขาเรียกว่ารู้ถึงลักษณะความเป็นพระเจ้าของพระบิดานะครับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแบบไหนเพราะว่าไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าและจะรู้จักพระเจ้าด้วยสายตานะครับจากสิ่งที่เรามองเห็นได้ไม่มีใครที่จะรู้จักพระเจ้าได้แบบนั้นนะครับพี่น้องครับ แต่เราจะรู้จักพระเจ้าด้วยความเชื่อในพระเยซูศึกษาสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้และสังเกตสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างแล้วเราก็จะรู้จักพระเจ้าพระบิดาของเรานะครับ เราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นแบบไหนพี่น้องครับให้เราเริ่มต้นด้วยความเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า พระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่งและสิ่งเหล่านี้เราก็เรียนรู้กันมานานแล้วเราสอนกันมานานแล้วว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่เกิดมาด้วยตัวของมันเองหรือด้วยเหตุบังเอิญ และพี่น้องต้องไม่ลืมว่าเรานั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการทรงสร้าง และส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยเรานะเป็นส่วนนั้นน่ะที่สำคัญที่สุด พี่น้องต้องไม่ลืมว่า พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลทรงสร้างโลกทรงสร้าง ธรรมชาตินะครับ ในโลกนี้สุดท้ายแล้วพระเจ้าทรงสร้างเราและให้เรานั้นปกครองครอบครองสิ่งทรงสร้างในโลกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งทรงสร้างทั้งหมดเนี่ย ถ้าผมจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้ว่าพระเจ้าทรงสร้างจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ เพื่อเราเนี่ย ซึ่งเราเองเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบกับจักรวาลทั้งหมดเราเป็นเพียง เราเป็นเพียงเศษธุลีที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะถ้าเรามองมาจากในจักรวาลทั้งหมดแต่พี่น้องเชื่อไหมครับ ว่าพระเจ้าทรงสร้างจักรวาลทั้งหมดนั้นเนี่ยเพื่อเรา เราเป็นศูนย์กลางแห่งการทรงสร้างทั้งสิ้นพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งเพื่อเรา นะครับเพราะอะไรครับเพราะเวลามนุษย์ทำบาปแล้วก็เสื่อมไปจากพระเจ้าเนี่ย ทั้งจักรวาลเนี่ยในพระคัมภีร์บอกว่าเสื่อมลงหมดเลยและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมในวันของพระเจ้าพระเจ้าจึงต้องทำลายทุกสิ่ง ทั้งในจักรวาลและก็ในโลกนี้และสร้างขึ้นมาใหม่ แสดงว่า จักรวาลทั้งหมดนั้นเนี่ย นะครับมันถูกกระทบ หรือมีผลกระทบอันเนื่องมาจากความบาปของมนุษย์นะครับความบาปของ ทำให้จักรวาลทั้งจักรวาลนั้นมีผลกระทบด้วยมีผลกระทบไปด้วย ธรรมชาติทั้งสิ้นในโลกนี้ที่พระเจ้าทรงสร้างไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็มีผลกระทบไปด้วยเราจึงเห็นว่าธรรมชาติต่างๆในโลกนี้มันเสื่อมทรามลงไปด้วย ดังนั้นเราเป็นศูนย์กลางแห่งการทรงสร้างที่พระเจ้าสร้างเราที่พระเจ้าทอดสร้างทุกอย่างก็เพื่อเราทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย ดังนั้นในสิ่งเหล่านี้เราจึงเชื่อว่าไม่มีมนุษย์ในโลกอื่นหรือไม่มีมนุษย์ต่างดาวไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นแบบมนุษย์ในดาวดวงอื่นๆที่มีเป็นล้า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 นดวงในจักรวาลที่ออกไปไกลโพ้นจักรวาลนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย นะครับเราเชื่อเช่นนั้นเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกเราแล้วว่า พระเจ้านั้นทรงไถ่มนุษย์ พระองค์ไม่ได้ไปทรงตายที่ดาวดวงอื่นด้วยเพื่อไถ่มนุษย์ที่ดาวดวงอื่นด้วย ถ้ามีมนุษย์ที่ดาวดวงอื่น แล้วมนุษย์ในโลกนี้ทำบาปและมีผลกระทบต่อดาวดวงอื่นนั้นก็แสดงว่าไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าโลกนี้ถูกทำลายไปเพราะเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ที่ทำบาปต่อพระเจ้าและแล้วเราต้องทำลายและพระเจ้าต้องทำลายดาวดวงอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์อยู่ด้วยหรือเป็นมนุษย์ต่างดาวอยู่ด้วยก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่ไม่แฟร์ ดังนั้นเราจึงเชื่อว่าไม่มีมนุษย์ต่างดาวครับและเราเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางแห่งการทรงสร้างทั้งหมดที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นเพื่อเราดังนั้นถ้าพระเจ้าทรงทำลายโลกและทำลายทุกสิ่งที่มีในโลกนี้จักรวาลทั้งหมดดาวทุกดวงก็ถูกทำลายด้วยถ้าเราไปดูในพระวจนะของพระเจ้าในวันของพระเจ้าเนี่ยพระองค์บอกว่าท้องฟ้าก็จะหายไป ใช่ไหมครับท้องฟ้าก็จะม้วนหายไปและพระเจ้าทรงสร้างจักรวาลใหม่พระองค์ทรงสร้างโลกใหม่แผ่นดินใหม่ให้กับเราทั้งหลายนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงรักเพราะฉะนั้นถ้าเราอธิบายตามหลักเกณฑ์ตาม เหตุตามผลแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างและสร้างเพื่อสิ่งเหล่านั้นเราสามารถอธิบายได้ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอยู่ในจักรวาลนี้อีกเลยไม่มีเลยนะครับพี่น้องครับเพราะมันมีผลกระทบโยงใยกันไปทั้งหมดและเพราะความบาปของมนุษย์ที่ทำในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าทรงสร้างดังที่ปรากฏในหนังสือปฐมกาลใช่ไหมครับบอกว่า พระเจ้าตรัสว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายของพระองค์ มนุษย์อยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงที่ทรงสร้างขึ้นมาไม่ใช่แค่ในโลกนี้นะอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงก็คืออยู่เหนือจักรวาลด้วยอยู่เหนือทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาด้วยเพียงแต่ว่าเราเองนั้นก็อาจไม่อาจที่จะไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับดาวที่อยู่ไกลโพ้นออกไปนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปทำให้เกิดความเสียหายหรือความเสื่อมอย่างที่เราทำกับธรรมชาติในโลกนี้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นก็มีผลกระทบและก็พระเจ้าก็ทรงตัดสินพระทัยแล้วว่าพระองค์จะทรงทำลายมันทั้งหมดด้วยนะครับดังนั้นมนุษย์อยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาและได้รับสิทธิอำนาจในการครอบครองเหนือสิ่งเหล่านั้นอย่างที่ปฐมกาลบทที่1นะครับข้อที่26ถึงข้อที่28ได้กล่าวว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า และพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระเจ้า ตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดเห็นไหมครับและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงพระเจ้าทรงอวยพระพรเขาตรัสกับพวกเขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในท้องฟ้ากับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปฐมกาลบท1ข้อที่26ถึง28ที่เราได้อ่านกันบ่อยๆไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นนั้นพี่น้องครับเกิดมีมลทินอันเนื่องมาจากอะไรครับ ไม่ใช่อันเนื่องมาจากสิ่งทรงสร้างนั้นทำผิด หรือไม่ใช่เนื่องมาจากสิ่งทรงสร้างนั้นเกิดมลพิษขึ้นมา แต่มันเป็นมลทินก็เพราะว่ามนุษย์ล้มลงในความบาป พอมนุษย์ล้มลงในความบาปทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงให้ครอบครองนั้นก็พลอยเสื่อมทรามไปด้วยนะครับก็พลอยเสื่อมทรามไปด้วยแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่ามนุษย์จะล้มลงในความบาปพระเจ้าเองไม่ได้ทรงทำลายมนุษย์เสียทันที นะพระองค์ไม่ได้ทรงทำลายเสียทันทีโดยที่ไม่ได้มีแผนงานที่จะช่วยเหลือมนุษย์ นะครับดังนั้น เมื่อมนุษย์ยังล้มลงในความบาปและมนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ นะครับและยังคงมีชีวิตอยู่โดยปราศจากพระเจ้านะครับนั่นเป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าได้ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงอดทนนะครับต่อมนุษย์นะครับเพื่อให้เขาทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสกลับใจเสียใหม่นะครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาพกายของความเป็นคนบาปนั้นแต่มนุษย์ก็ยังฉายแววแห่งฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าให้เห็นอยู่นะครับพี่น้องต้องไม่ลืมนะครับมนุษย์ทั้งหลายที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าก็ตามแต่เขาก็ยังคงฉายแววฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าให้เราเห็นอยู่ ด้วยอะไรครับด้วยจิตสำนึกลึกๆที่อยู่ในใจ ด้วยอากัปกิริยาแห่งความเป็นมนุษย์ที่บางคนรู้ว่า มนุษย์นั้นนะครับมนุษย์นั้นเนี่ยมีความพิเศษมนุษย์นั้นเนี่ยมีจิตสำนึกที่สัตว์ไม่มี หลายคนเขารับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ได้ว่ามนุษย์ไม่ใช่สัตว์แต่ถึงแม้ว่ามนุษย์ทั้งหลายนะครับพี่น้องครับมนุษย์ทั้งหลายที่ไม่รู้จักพระเจ้าบางคนก็บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอันนี้แสดงว่าเขาพูดเพราะว่าเขาไม่เข้าใจ ในพระเจ้าและเขาไม่เชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาอย่างพิเศษดังนั้นเขาจึงกล่าวว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอะไรก็ตามแต่แสดงว่าเขาไม่เข้าใจและเขาไม่รับรู้ถึงพระเจ้า ดังนั้นเขาเองจึงปฏิเสธพระเจ้า แต่ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งหรือมีชีวิตหรือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับแต่เขาก็ยังคงดำเนินชีวิตที่สามารถฉายแววแห่งฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ให้เห็นอยู่ในมนุษย์ได้ นะครับเราเองที่เชื่อในพระเจ้ายังคงสัมผัสกับมนุษย์ที่ไม่เชื่อพระเจ้าและเราก็เห็นว่ามนุษย์คือมนุษย์นะครับเราเองตกอยู่ในสภาพของคนบาป นะครับและเราทั้งหลายได้กลับใจเสียใหม่เพราะพระเจ้าทรงเลือกเราและเราเองก็มีความหวังว่าให้คนเหล่านั้นสามารถที่จะกลับมาหาพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นมนุษย์ถึงแม้ว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรแต่เขาไม่สามารถปฏิเสธความเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตที่พิเศษไม่เหมือนสัตว์หรือสิ่งทรงสร้างอื่นๆโรมบทที่1ข้อที่19ถึง20ครับพี่น้องได้กล่าวว่าเพราะการที่จะรู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่กับพวกเขาไหมครับคือหมายความว่าแจ้งอยู่ในใจของพวกเขาแล้วแม้พวกเขาจะไม่รู้จักพระเจ้าแต่เขาก็รู้ว่าต้องมีผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนะครับ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่เขาแล้วในธรรมชาติครับตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมานั้นสภาพของพระเจ้าที่ มนุษย์ตามนุษย์มองไม่เห็นคือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ได้ปรากฏชัดในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างคือในธรรมชาติฉะนั้นพวกเขาจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลยนะนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ ยิ่งกว่านั้นนะครับพี่น้องครับเมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่ทรงสร้างที่มหึมามหาศาลก็คือจักรวาล ที่มีความสลับซับซ้อนมีความงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราสามารถสัมผัสถึงความน่ายำเกรงและการดำรงอยู่ของพระเจ้าได้ไม่ใช่เพียงแต่เราเท่านั้นแต่คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าก็เช่นเดียวกันมนุษย์ที่หลงหายไปจากพระคุณของพระเจ้า เขายังฉายแววฝีพระของพระเจ้าเพราะว่าเขายังสามารถที่จะศึกษาจักรวาลแห่งการทรงสร้างด้วยความรู้สึกอัศจรรย์ด้วยความรู้สึกตะลึงงันในความยิ่งใหญ่ในความเป็นระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านักวิทยาศาสตร์หลายคนจึงตระหนักและรู้ว่ามีพระเจ้าแต่ก็หลายคนก็ยังคงไม่ยอมรับและก็ยังคงหาเหตุผลว่าจักรวาลนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรโดยปราศจากพระเจ้าอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามทำนะครับ พี่น้องครับการได้เห็นและรู้จักพระนามบางพระนาม ของพระเจ้าเนี่ยในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับ คือเขาเรียกว่าลักษณะนามนะครับเมื่อพูดถึงพระนามของพระเจ้านะครับอันนี้เราพูดถึงเราจะมาพูดถึงพระนามพระเจ้าแล้วนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงลักษณะความเป็นพระเจ้าของพระเจ้าทีนี้พระเจ้า มีพระนามว่าอะไร พี่น้องครับ ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย ได้บอกเราว่าพระเจ้าเนี่ยมีหลายพระนาม ทีนี้ถ้าถามบางคนถามว่าโอ้โหทำไมพระเจ้ามีหลายชื่อจังเลยพี่น้องต้องตั้งหลักไว้อย่างนี้ก่อน พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์นะ พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์นะครับที่จะต้องมีชื่อเรียกเหมือนกับมนุษย์ นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อโมเสสถามพระเจ้าเนี่ย นะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่เข้าใจถึงในความเป็นพระเจ้าในพระลักษณะที่แท้จริงของพระเจ้าว่ามีพระองค์ทรงมีพระลักษณะอย่างไร มนุษย์หลายคนนะแม้แต่คริสเตียนเราเนี่ยก็ยังคงคิดว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งมีหูมีตามีจมูกมีอะไรต่างๆและโดยเฉพาะเมื่อเราเห็นพระเยซูนะครับและพระเยซูก็มีพระลักษณะเหมือนกับมนุษย์ใช่ครับพระองค์ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และพระองค์ก็ทรงสภาพแห่งพระลักษณะแห่งความเป็นมนุษย์เช่นนี้นะครับจึงถูกเรียกว่าบุตรมนุษย์นะครับ แต่ถึงนี้ก็ตาม พระลักษณะของพระเจ้าที่แท้จริงนั้นไม่ใช่มนุษย์นะครับพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ใช่ลักษณะที่มีหูมีปากมีลิ้นมีมือมีแขนมีขามีตา เป็นอวัยวะแบบนี้พระเจ้าไม่ใช่เป็นแบบนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ ไม่ว่าชื่อของพระเจ้าที่ถูกเรียกในพระคัมภีร์เนี่ยจะเป็นชื่อแบบไหนเราจึงเข้าใจว่ามันเป็นเพียงลักษณะนาม ของพระเจ้าซึ่งถามว่าพระเจ้ามีชื่อไหม ผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะว่าพระเจ้าเนี่ย ไม่รู้นะผมเชื่อของผมนะพระเจ้าไม่ได้มีชื่อเพราะพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ แต่ทำไม ในพระคำของพระเจ้าจึงใช้คำว่าพระยาโฮวาหรือว่าพระยาเวแต่ก่อนใช้คำว่าพระยะโฮวา เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าพระยาเวนะครับคือ เปลี่ยนมาเป็นพระยาเวเนี่ยเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยปรารถนาหรือต้องการที่จะออกเสียงเนี่ยให้มัน ใกล้ชิดหรือให้มันคล้ายให้มันตรงกับ ถ้อยคำให้มันตรงกับสำเนียงของภาษาเดิมคือภาษาฮีบรูนะครับให้มากที่สุด นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าเราจะ จากพระยะโฮวามาเป็นพระยาเวคนไทยก็ยังออกเสียง ไม่สามารถออกเสียงให้ลักษณะที่ คล้ายที่สุดได้หรอกครับนะครับตามสำเนียงภาษาเดิมออกไม่ได้หรอกครับเหมือนคนไทยพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษให้เป็นสำเนียงภาษาอังกฤษเป๊ะเหมือนคนอังกฤษเนี่ยมันพูดไม่ได้หรอกครับนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบยังคงแม้ว่าเขาจะฝึกอย่างเต็มที่นะมันก็ยังคงแผลงๆแปลงๆอยู่นะครับพี่น้องครับเช่นเดียวกันเวลาเราพูดถึงพระนามพระเจ้าบอกว่าพระยาเวนะครับเราเรียกพระเจ้าว่าพระยาเวนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพระยา เวหรือพระยาเวอะไรต่างๆนี่นะครับอย่างไรก็ตาม ชื่อเนี่ยเวลาเราเรียกเนี่ยมันไม่สำคัญ มันอาจจะเรียกถูกเรียกผิด นะครับเรียกไม่ตรงก็ตามแต่เรารู้ว่าเรากำลังเรียกผู้ที่เราเรียกนั้นนะคือใครอันนี้สำคัญกว่าเรารู้ว่าเรากำลังเรียกพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกพระเจ้าของท่านอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคพระเจ้าของยาโคบเรารู้ว่าพระเจ้าองค์นี้แหละที่เรานมัสการบางทีเราอาจจะเรียกพระลักษณะนามของพระองค์ผิดไปหรือ เพี้ยนไปหรือแปลงไปก็ไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าเราหมายถึงใคร เห็นไหมครับพี่น้องเข้าใจตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาพูดถึงพระลักษณะนามของพระเจ้าหลายคนก็ให้ความสำคัญกับ พระนามของพระเจ้าที่เป็นพระลักษณะนามเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะบอกว่าพระลักษณะนามของพระเจ้าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นคำว่าพระยาเวห์พระยาเวห์เนี่ย มีความหมายว่าอะไร พี่น้องครับพระยาเวห์เนี่ยมีความหมายว่าเราเป็นซึ่งเราเป็นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ในภาษาอังกฤษก็คือ I am นะครับเราเป็นซึ่งเราเป็นครับเพราะฉะนั้นคำว่าพระยาเวห์ก็คือเราเป็นซึ่งเราเป็นแต่ถามว่าอันนี้คือชื่อเหรอ เมื่อพระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสบอกว่าจงไปบอกชนชาติอิสราเอลว่าเรา เป็นซึ่งเราเป็นเพราะว่าโมเสสถามว่าและถ้าชนชาติอิสราเอลถามข้าพระองค์ว่าพระเจ้าที่ใช้ท่านมานั้นเนี่ยชื่ออะไรพระองค์บอกว่าเขาบอกว่าเราเป็นซึ่งเราเป็น พี่น้องครับชื่อแบบนี้ มันไม่มีอยู่ในมนุษย์หรอกนะครับพี่น้องครับ ชื่อแบบนี้เป็นชื่อที่พระเจ้าปรารถนาเป็นชื่อที่พระเจ้า บอกนะครับลักษณะแห่งความเป็นของพระองค์พระองค์ทรงเป็นทุกอย่าง ใช่ไหมครับพระองค์ทรงเป็นทุกอย่างสำหรับเราอะ ไม่มีอะไรที่เป็นยากสำหรับพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าพระลักษณะนามนะพระลักษณะนามนะครับ พระยาเวห์เป็นเขาเรียกว่าเป็นคำหลัก ในการเรียกพระเจ้าและเมื่อเราใช้คำว่าพระยาเวห์หมายถึงพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบพระเจ้าที่ทรงสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างทุกสิ่งเห็นไหมครับอันนี้คือความหมายของพระนามของพระเจ้าทีนี้มีพระลักษณะนามที่ถูกเรียกขึ้นมีทั้งหมดตั้ง16ชื่อพี่น้องครับมีตั้ง16ชื่อนะ มีกี่ชื่อนะเดี๋ยวผมดูก่อน6 8 10 12 14 16 16ชื่อประมาณนั้นนะครับ แต่ผมใช้คำว่า16พระลักษณะนามผมจะไม่ใช้คำว่าชื่อ นะครับเพราะว่า พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่ต้องมีชื่อหนึ่งชื่อใดดังนั้นสิ่งที่ ชน ชาติยิวนะครับในโบราณเรียกพระองค์เนี่ยจึงเรียกตามพระลักษณะที่พระองค์ทรงสำแดง นะจึงเรียกตามพระลักษณะที่พระองค์ได้ทรงสำแดง เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่าชื่อของพระเจ้าเนี่ยนะครับหรือพระลักษณะนามของพระเจ้าเนี่ยนะครับมีพระลักษณะนามว่าอะไรบ้าง แต่เวลามันก็หมดไปแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวถ้าไป ไปพูดถึงชื่อหนึ่งชื่อสองชื่อสามเดี๋ยวมันจะค้างตรงนั้นเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะมาดูพระลักษณะนามของพระเจ้านะครับที่กล่าวไว้ในพระวจนะของพระเจ้าว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ในค่ำคืนนี้ก็ คิดว่าพี่น้องก็เหมาะสมกับเวลาที่พี่น้องจะได้หลับนอนนะครับพักผ่อนตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ก็จะได้ทำงานต่อด้วยสันติสุขของพระเจ้านะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพระพรในค่ำคืนนี้เดี๋ยวในวันต่อไปก็คือวันพุธเราจะมา ดูว่าลักษณะนามของพระเจ้านั้นในพระคัมภีร์นั้นมีอะไรบ้างนะครับในค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับเอเมนครับ